เป็นนี้ดีกว่า พี่เจมส์ขอมาแซวหน่อย
Can someone get this?
กดต้นตีนเลยเนี่ย
อ่า
ปกติละ
โอ้ยกูหันหน้ามันพีค ไป
Enemy removed.
โอ้โอ้
โนชินี เหี้ยอะไร
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเหมือนนี่อะไรเหี้ย
ทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ
Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ยเด็กเป่าเยี่ยวเนี่ย ไปโง่
Good attempt.
One enemy remaining.
Rest.
One enemy remaining.
ไอ้สัส สวยมากนุ้ยทางซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสวยมากทางขวา
ขวาขวาอย่าเพิ่ง reload แผนก่อน reload มันมาแล้วมันมาแล้วหลัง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 
เฮ้ยหลังหลังเฮ้ยระวัง reload reload
Last round before the switch.
ในลักษณะที่หัวมาแข่งสันนำล้วนแต่ตุลงามงามมีเสียงมีเสือตะเจือตะเจือตำนาตำตะโกไหลพิษไตข้าบุตรเป็นบอลแก่เป็นลับผู้นั้นแพ้เป็นหมอขึ้นหมอมึงมินนอติกกับยังไงเจ้า